ต้องขอสวัสดีกับทุกๆท่าน ในวาระพิเศษ นี้อีกครั้งหนึ่งกับคณะ ศิษย์ทั้งหลาย และท่าน ที่ ได้มีความสนใจ ในการติดตามสารธรรมดีๆในวันนี้ วันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษ ที่พิเศษเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำเรื่องราวดีๆ ที่เป็นที่น่า ติดตามและสนใจอย่างยิ่งในวันนี้ เกี่ยวกับนิมิตอันเป็นมหามงคลยิ่ง ที่องค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่จักรวาล ที่ท่านได้มีเมตตา ได้ทำนิมิตมานุเคราะห์เป็นกรณีพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงที่เรามนุษยธาตุไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยของเราอย่างเดียว ต้องเรียกว่ามวลมนุษยชาติในช่วงขณะนี้ ที่ได้พบกับภัยพิบัติ อย่างมากมาย พูดง่ายๆเหมือนกับการเข้าสู่ยุคโรคันธรกัป ที่ผู้พูดได้เคยกล่าวไว้แล้วนั่นเอง เป็นนิมิตอัศจรรย์ ที่องค์หลวงปู่ได้มีเมตตา ได้มอบให้ เมื่อวานเป็นวันพระ ได้ปฏิบัติเจริญภาวนาเมตตาเป็นพิเศษ อากรจะออกจากสมาธิ ที่ฐานจิต ขอพุทธบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมบรมศาสดา พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทุกพระองค์ และองค์หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะองค์หลวงปู่ จักรวาลที่เป็นองค์หลวงปู่บรมครูครูบาอาจารย์ที่มีกายสังขารในชาติปัจจุบัน ที่ตัวผู้พูดเองมีความเคารพนับถือท่าน เป็นอย่างมากตั้งแต่ในครั้งอดีต ตอนอายุ 15-16 ปี จนถึงปัจจุบัน มิเคยเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะใน โอกาสวาระ อันเป็นวิกฤตเช่นนี้ เชื่อแน่ว่าองค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายตั้งแต่องค์พระโพธิสัตว์เจ้า ที่เรียกว่าโพธิสัตว์เจ้า เพราะเป็น ผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อปรารถนาจะสงเคราะห์เรามวลมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายยามมีภัย นั้นถ้ามนุษย์เรามนุษย์สรรพสัตว์ไม่มีภัย เราโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายมิสามารถจะบำเพ็ญบารมีได้เต็มที่ ช่วงนี้จึงถือ เป็นการสร้างบารมี ครั้งสำคัญของเราองค์โพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย องค์หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายในสายพระโพธิญาณ และอีกหลายๆพระองค์ หนึ่งในนั้นคือองค์บรมครูองค์หลวงปู่จักรวาลที่ผู้เคารพนับถือ วันนี้จะขอนำนิมิตอันเป็นมงคล ท่านที่สนใจและเชื่อก็นำไปปฏิบัติ แต่ถ้าท่านใดถ้าไม่สนใจไม่เชื่อก็ขอให้ผ่านไป อย่าได้ปรามาส จะเป็นบาปกรรมแก่ท่าน ถือเป็นนิมิตอันเป็นมงคลที่องค์หลวงปู่ได้ทำนิมิต ให้เมื่อคืนนี้ซึ่งเป็นวันพระ นิมิตอันเป็นมงคลของหลวงปู่นั้นเป็นการเมตตา ในการที่องค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ถือเป็นพืชพันธุ์ธรรมชาติในครัวเรือน ที่พวกเราหลายๆคนที่อยู่ในประเทศไทยนั้น ได้นำมารับประทาน แต่สามารถนำมาเป็นสมุนไพรธรรมชาติ เรียกว่าทำอาหารกะวริงกราหารที่เมื่อวานได้กล่าวไปแล้วที่ผ่านมา ผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหาร อันนั้นเป็นอีก3ประเภทที่มองไม่เห็น วันนี้ถึงจะนำในเรื่องของกวริงกราหารที่เป็นอาหารพืชผักที่เราทั่วไปได้รับประทาน องค์หลวงปู่ได้ทำนิมิตที่บอกว่า ตัวยาบางอย่างที่จะนำมาให้นั้นหลายคนลำบากในการค้นหา อาจจะยากลำบากในการจะอนุเคราะห์ องค์หลวงปู่จึงให้สูตรพิเศษ ที่จะนำมาให้อนุเคราะห์แก่ผู้ศรัทธาและเชื่อถือ ได้มานำมารับประทานกันเหมือนกับเป็นพืชผัก พืชผักบางอย่างนั้นมีอยู่แล้วในครัวเรือน แต่จะมีวิธีการที่องค์หลวงปู่ท่านนำมาให้ในการอธิษฐานธรรมเป็นกรณีพิเศษประกอบ พืชผักเหล่านี้มีอะไรบ้างเพื่อไม่ให้เสียเวลามาดูกันเลยนะครับ หลวงปู่บอกว่าพืชผักเหล่านี้เป็นอาหารธัญพืชที่เรามนุษย์ทั้งหลายได้รับประทานกันมาเนิ่นนานแล้ว โดยเฉพาะในประเทศไทยในสุวรรณภูมิแถบนี้ สุวรรณภูมิแถบนี้นี่คือรวมไปถึงหลายประเทศไม่ใช่เฉพาะในไทยอย่างเดียวนะ พม่า ลาว เขมร นะครับ ก็ถือเป็นสุวรรณภูมิเหมือนกัน กับอินโดมาเลเซีย ก็ถือเป็นอยู่ในเขตสุวรรณภูมิเหมือนกัน โดยเฉพาะในประเทศไทยสยามประเทศของเรา พืชผักที่หลวงปู่แนะนำนั้นมีอะไรบ้าง เป็นพืชผักที่เรารับประทานกัน เมื่อนำมาผสมกันแล้ว มีสรรพคุณในการสร้างภูมิต้านทานของร่างกายนะครับ ช่วยรักษาป้องกันนะครับ แบคทีเรียและเชื้อไวรัสทุกชนิดที่หลวงปู่ได้บอก ไม่ได้เสียหายใดๆ เพราะเป็นพืชผักธัญญาหารธรรมชาติที่เรารับประทานอยู่ ผู้ใดได้เชื่อถือนำไปลองปฏิบัติวิธีการเป็นอย่างไรเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ประการแรก นะครับ พริกไทยดำ พริกไทยดำที่เราเห็นอยู่ทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาดส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับพริกไทยดำ20 เม็ด นะครับพริกไทยดำที่เห็นอยู่นี้20 เม็ดนะครับเอามาทำไมครับเอามาใส่ภาชนะ ภาชนะที่ใส่เตรียมไว้พอเหมาะ เช่น ภาชนะขนาดกำลังพอดีนะครับที่เราจะรวม พืชผักธัญญาหารที่หลวงปู่ได้หาผ้าขาวบาง1ผืน นะครับมาขนาดพอเหมาะ นะครับใส่พืชพันธุ์เหล่านี้ นะครับสูตรผสมที่หลวงปู่ให้มานั้นจากนิมิตนั้นพริกไทยดำ15 เม็ดนะครับพริกไทยดำ15 เม็ดหอมแดง หัวใหญ่ๆนะครับหัวใหญ่ๆเลือกหัวใหญ่ๆนะครับหอมแดงขนาดหัวใหญ่ๆ10 หัวนะครับ10 หัว นะครับเอามาบุบใส่ภาชนะหรือผ้าขาวบางนะครับต่อไปกระชาย นะครับกระชายที่เรารับประทานกันโดยทั่วไปนะครับ กระชาย ประมาณ10 รากนะครับที่เราเห็นนี้เป็นรากๆประมาณเอานะครับเอารากที่ว่าดูแล้วสมบูรณ์10 รากเอามาบุบเช่นเดียวกันนะครับต่อไปอะไรครับ มะตูมแผ่น ครับมะตูมแผ่น มะตูมแผ่นที่มีขายโดยทั่วไปมะตูมตากแห้งนะครับที่เราเห็นมีขายกันโดยทั่วไปนะครับ ที่เป็นแว่นๆเป็นแผ่นอย่างนี้10 แผ่นนะครับมะตูมแผ่น ต่อไป ขิง ที่หัวแก่ๆนะครับขิงที่หัวแก่ๆเนี่ยที่เราเห็นหัวแก่ๆเอามาขวานเป็นแผ่นนะครับเป็นแผ่นนะครับขิงทั้งหมด15 แผ่นมาขวานเป็นแผ่น15 แผ่นนะครับ ต่อไปกระเทียม กระเทียมหัวใหญ่ๆเลือกหัวใหญ่ๆนะครับเป็นกระเทียมหัวใหญ่ๆ นะครับ ที่มีหัวสมบูรณ์นะครับกระเทียมทั้งหมด10 กลีบนะครับหัวใหญ่ๆเอามาบุบเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ ข่าแก่ๆ นะครับข่าแก่ๆ เรามาฝานให้เป็น แว่นเป็นแผ่นนะครับพอประมาณ10 แผ่นนะครับ ต่อไปนะครับ ตะไคร้ นะครับตะไคร้5ต้น ตะไคร้ตามบ้านที่เราปลูกนะครับ5ต้น ตัดรากทิ้งแล้วก็เอาโคนต้นนะครับทั้งใบด้วยทั้งหมดนะครับมาตัดเป็นแว่นๆๆแล้วก็มาบุบพอให้แตกนะครับ ต่อไปมะกรูด นะครับ มะกรูด10ใบ ที่เราเอามาทำต้มยำนะครับใบมะกรูดทั้งหมด10ใบนะครับต่อไปผักแพรว ผักแพรว บางคนอาจจะรู้จักกันดีที่ชอบทานขนมจีนหรือทานน้ำพริกหรืออาหาร พื้นเมืองทางเหนือก็ดีนะครับผักแพรวผักแพรวเนี่ยจะเป็นต้นๆเป็นก้านนะครับก็เลือกดูก้านที่สมบูรณ์นะครับเนี่ยเลือกคัดมาผักแพรว นะครับ5ก้านเอาก้านที่สมบูรณ์ประมาณเอานะครับ5ก้านนะครับผักแพรวหลายคนรู้จักแต่บางคนอาจจะไม่รู้จักลองไปถามดูได้ที่ร้านขายผักทั่วไปนะครับต่อไปอะไรครับ ใบโหระพาและดอก ใบโหระพาและดอกเลือกใบใหญ่ๆนะครับเลือกใบใหญ่ๆยกตัวอย่างให้ดูเด็ดใบใหญ่ๆ ประมาณ20ใบพร้อมกับดอกนะครับดอกที่เราเห็นนี่ครับดอกนะครับ ใบ20ใบพร้อมกับดอกประมาณ20ดอกนะครับ ต่อไปผักชี ทั้งต้นทั้งรากทั้งใบ ผักชีประมาณ3ต้นทั้งรากทั้งใบนะครับใส่รวมกัน นะครับใส่รวมกัน ต่อไป มะระขี้นก มะระขี้นกอาจารย์ได้ไปทำเป็นน้ำสำเร็จไปแล้วประทานโทษนะครับมะระขี้นกนะครับมะระขี้นก ทั้งหมด10ลูกนะครับเอามา ฝานแล้วก็หั่นซีกหั่นซีกหั่นซีก ก็จะทั้งหมดประมาณ20ซีกนะครับเผอิญเอาทำใส่ไปแล้วก่อนจะขึ้นมา อัดรายการนี้นะครับมะระขี้นกนะครับหั่นเป็นซีกทั้งหมด10ลูกก็คือได้ทั้งหมด20ซีกนะครับประการต่อไป การต่อไปนะครับ แกนสับปะรด เลือกสับปะรดที่ แก่สมบูรณ์นะครับจะได้แกนใหญ่ หั่นเนื้อเราไปรับประทานทำปกติไปทำแกงทำอะไรทานก็ได้แต่เอาแกนสับปะรด ขนาดไหนขนาดความยาวประมาณ1คืบของเจ้าตัว นะผู้ชายซ้ายผู้หญิงโทษผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวา1คืบของเจ้าตัวประมาณเอานะครับประมาณเอาแกนสับปะรดครับความยาวประมาณ1คืบของเจ้าตัวนะครับหญิงซ้ายชายขวานี่ครับจะได้เป็นแกนสับปะรดอย่างสมบูรณ์นะครับ เมื่อได้ทุกอย่างมาพร้อมแล้วอีกประการสุดท้ายประทานโทษ เกลือภูเขา หลวงปู่บอกเกลือภูเขาตอนแรกก็สงสัยว่าเกลือภูเขาอะไร เกลือภูเขาอะไรท่านทำนิมิตให้เห็นเป็นภูเขาลูกยาวสุดลูกหูลูกตาเลย นะเป็นภูเขาที่เป็นเกลือก็เลยนึกได้ว่าเกลือภูเขาก็คือเกลือหิมาลายา ซึ่งมีความบริสุทธิ์ไม่มีพิษ ไม่เหมือนเกลือในทะเลที่น้ำทะเลมีพิษได้รับรังสีปรมาณูก็ดี สิ่งพิษก็ดีตกใต้ตะกอน ของน้ำทะเลปนเปื้อนก็ดีที่ท่านบอกไว้ก็คือเกลือภูเขาก็เลยนึกได้เป็นเกลือหิมาลายานี่ครับถ้าไม่ได้จริงๆให้ใช้ดอกเกลือ ถามท่านว่าถ้า คนทั่วไปหาไม่ได้ทำอย่างไรท่านบอกให้ใช้ดอกเกลือ นะดอกเกลือหรือเกลือภูเขาถ้าได้เกลือภูเขายิ่งดีนี่ครับเป็นเกลือภูเขานะครับทั้งหมด 5 เม็ด5 ดอก เลือกตัวใหญ่ๆถ้าเป็นดอกเกลือก็คือ5 ดอกนะครับเป็นเกลือภูเขาเช่นเดียวกันนี่เกลือภูเขานะครับ5 เม็ดนะครับ หรือจะเป็นเกลือสินเทาที่อยู่บนบกของเราอันนั้นก็ยังไม่ชื่อว่าใช่เกลือภูเขานะเพราะอยู่ในดินนะก็อาจจะใช้แทนได้ แต่ถ้าเป็นเม็ดใหญ่ๆนะเรามาใช้ได้5 เม็ดนะครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วทำอย่างไรครับ เอามาใส่ในผ้าขาวบาง นะครับมาบุบรวมกันมาตูมถึงฝานแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเอามาบุบรวมกัน เอามาบุบรวมกันพอบุบรวมกันเสร็จแล้วก็รวบผ้านะครับรวบผ้า นะครับรวบผ้าผูกผ้าสักครู่นะครับ รวบผ้าผูกผ้า นะครับจากที่ นี่ครับเนี่ยรวบผ้าผูกผ้าหลังจากนั้นทำอย่างไร นะครับถ้ามีหม้อดินได้ยิ่งดีและใช้ฟืน ท่านให้เอาหม้อดินแล้วก็ใส่น้ำจำนวน1 ลิตร นะครับจำนวน1 ลิตรนะครับใส่น้ำในหม้อดิน1 ลิตร แล้วเอาผ้าขาวบางที่ใส่พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหมดที่กล่าวไว้แล้วข้างต้นใส่ลงไป เคี่ยวจนน้ำเดือด ประมาณอย่างน้อย20 นาที ใช้ฟืนธรรมชาติหรือฟืนไม้ ถ้าใครหาไม่ได้จริงๆก็ใช้เท่าที่ทำได้ อาจจะเป็นกาต้มน้ำครับที่ท่านไม่ให้ใช้ทั่วไปพวกอลูมิเนียมอะไรพวกนี้มันเป็นวัสดุ มันเป็นโลหะ นะครับที่ท่านให้มาก็คือต้องใส่หม้อดินนะครับหม้อดินแล้วก็เตาแล้วก็ใช้ถ่านหรือถ่านฟืนถ่านไม้ก็ได้นะครับใส่น้ำ1 ลิตรน้ำที่ใช้นั้นท่านให้ใช้น้ำฝน นะครับถ้าไม่มีน้ำฝนเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ไม่ให้ใช้น้ำประปาเพราะมีคลอรีน นะครับเอาน้ำฝน1ลิตรหรือหาไม่ได้ก็ไปซื้อน้ำแร่ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป1ลิตรใส่ลงไปแล้วเคี่ยวให้ข้น ทิ้งไว้เคี่ยวทิ้งไว้ประมาณ20นาทีเป็นอย่างน้อย ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเสร็จดับไฟ ประทานโทษครับลืมที่สำคัญที่หลวงปู่ให้ไว้พอได้ผ้าขาวมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราเอาใส่พานนะครับใส่พาน นะครับมวลสารทั้งหมดนะครับเอาใส่พานตั้ง หน้าพระประทานโทษเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ เอาตรงนี้เอาง่ายๆนะครับที่อยู่ข้างหน้านี้ใส่พานพานอะไรของเราก็ได้ที่สะดวกนะครับเอาใส่พานหรือก่อนจะใส่พานเราก็เอายกก็ได้ถ้าไม่มีพานนะครับตั้งใจอธิษฐานสวดนะโม3จบ มีบทพระคาถาที่องค์หลวงปู่ให้ไว้เดี๋ยวแต่ละท่านให้จดไว้ด้วยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วว่าพระคาถาบทนี้หลายท่านที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์จะรับรู้ดี เป็นพระคาถาปลดทุกข์ตำรับองค์หลวงปู่จักรวาลที่องค์หลวงปู่ให้ไว้เมื่อ40 กว่าปีที่แล้วอันนี้เปิดเผยได้นะครับว่าพระคาถาดับทุกข์ว่าอย่างไรจำไว้นะครับว่าอย่างนี้พอตั้งนะโมเสร็จพุทโธนะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธเมตตาอรหัง พุทโธนะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธเมตตาอรหังพุทโธนะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธเมตตาอรหังว่าอย่างนี้9จบแล้วเป่าลงไปอธิษฐานนะครับก่อนที่จะเป่าขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าองค์หลวงปู่หลวงพ่อองค์ครูบาอาจารย์ตั้งแต่องค์พระโพธิสัตว์เจ้าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดสมเด็จสังฆราชเจ้าสุกไก่เถื่อนสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงปู่กังพนิง หลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์หลวงปู่จักรวาลเป็นที่สุดและเทพเทวาเทพพรหมทั้งหลายฝ่ายสัมมาทิฏฐิและมหาโพธิสัตว์เจ้าผู้มีเมตตา ได้โปรดประสิทธิ ขอพืชพันธุ์ธัญญาหารอันเป็นพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับประทานกันอยู่นี้จงเปลี่ยนเปรียบเสมือนโภชนาทิพย์ นะครับในการรักษาดูแลธาตุสังขารของข้าพเจ้าให้พ้นจากโรคาพยาธิไปอย่าได้เบียดเบียนแม้แต่น้อยให้มีขันธ์ร่างกายมีภูมิต้านทานอันแข็งแรงนับแต่นี้เป็นต้นไปด้วยเถิดผู้ใดที่ได้รับถ่ายทอดมนต์ชุบกายแล้วตั้งจิตให้มั่นภาวนาในใจมนต์ชุบกาย9วาระ9ครั้งที่องค์หลวงปู่บอกท่านใดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช้บทแรก เรียกว่า มนต์ปลดทุกข์ที่กล่าวไว้แล้วอันนั้นเปิดเผยได้แต่มนต์ชุบกายนี้เป็นสิทธิสายภายในที่ได้ถ่ายทอดไปแล้วเพราะมีข้อแม้ไม่สามารถจะบอกกล่าวได้ตรงนี้ได้สวดทับลงไปอีก9จบและเป่าลงไป หลังจากนั้นเสร็จจึงนำไปใส่หม้อดิน ที่มีน้ำฝนหาน้ำฝนไม่ได้น้ำแร่ธรรมชาติห้ามใช้น้ำประปา ใส่ลงไปแล้วก็ต้มเคี่ยวโดยใช้ถ่านฟืน นะครับใช้หม้อดินต้มเคี่ยวสักประมาณ20นาที ถึงครึ่งชั่วโมงหลังนั้นเสร็จเรียบร้อย ขณะต้มนั้นห้ามเปิดฝาเด็ดขาด ครับห้ามเปิดฝาเด็ดขาด พออธิษฐานใส่ลงไปหม้อดินปิดฝาแล้วอธิษฐานว่าพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา พระอรหังเมตตาบุญรักษาอย่างนี้3ครั้งปิดฝาแล้วก็ต้ม20นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับหลังจากนั้นเสร็จ เมื่อเสร็จเรียบร้อยปล่อยพอเย็นสักพักก็นำ น้ำที่ได้นั้นมารีนเห็นไหมครับนี่ให้ดู นี่รีนออกมาแล้ว น้ำที่ได้นี้เป็นน้ำที่เกิดจากพืชพันธุ์ธัญญาหารเพราะนั้นไม่มีอันตรายใดทั้งสิ้น และได้จากการรัตนาบารมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพบารมีองค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์ คุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันสูงสุดก่อนจะดื่มอีกครั้งหนึ่งตั้งจิตอธิษฐานสวดพระคาถาที่หลวงปู่ให้ตั้งนะโม3จบอีกครั้งหนึ่งนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธนะโมพุทธายะมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธเมตตาอรหังพุทโธนะโมพุทธายะมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธเมตตาอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ มะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธเมตตาอรหังผู้ใดได้รับถ่ายทอดมนต์ชุบกายไปแล้วให้กั้นใจกั้นจิตอธิษฐานมนต์ชุบกายนะครับภาวนาอย่างน้อย3จบนะครับ แล้วเป่าลงไป อธิษฐานบารมีคุณพุทธเจ้าธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าหลวงปู่ครูบาอาจารย์ องค์หลวงปู่จักรวาลเป็นที่สุดขอน้ำนี้จงเป็น น้ำทิพยโอสถที่ข้าพเจ้าได้ดื่มกินไปแล้ว นะครับมีผลดีต่อขันธ์ร่างกายในการมีแรงต้านทานโรคาพยาธิภัยทั้งหลายอย่าได้เบียดเบียนให้ห่างไกลจากกายาข้าพุทธเจ้าธาตุขันธ์ข้าพเจ้า ให้ธาตุขันธ์เจ้ามีความสมบูรณ์แข็งแรงมีความต้านทานโรคภัยไข้เจ็บทั้งโรคแบคทีเรียทั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสทั้งหลายโดยเฉพาะโควิด-19 โควิด-19 ไวรัสอย่าได้แพร่ผ่านข้าพเจ้าแล้วก็ดื่มกินไปนะครับรับประทานหลังอาหารรับประทานหลังอาหารอย่างน้อย2ครั้งเช้าเย็นหรือเช้ากลางวันเย็นก็ได้นะครับนี่จะดื่มให้ดูว่าไม่เป็นอันตรายนะครับ ดื่มขนาดไหนประมาณ1แก้วใกล้เคียงจะมากจะน้อยนิดหน่อยไม่เป็นไรครับดื่ม1แก้วดื่มให้หมดเลยครับ นะครับ เท่านี้เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นการ ใช้พืชพันธุ์ ธัญญาหารธรรมชาติที่มีอยู่ในบ้านของเรา นะครับ ไม่ได้มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับสรรพคุณแต่ละอย่างนั้นเขามีสรรพคุณในตัวของเขาเองแต่เมื่อนำมารวมกันแล้วนะครับมันนำมารวมกันแล้วแล้วอาศัยบารมี นะครับองค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์พุทธานุภาพเกิดเป็น โภชนาทิพย์ มีความต้านทาน โรคทำให้ร่างกายแข็งแรงที่หลวงปู่บอกไว้นะครับยาอันนี้ถือเป็นยาหลวงปู่บอกต้านได้ทั้งแบคทีเรียและไวรัสอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับไม่จำเป็นทุกท่านจะต้องเชื่อท่านใดเชื่อถือลงไปทำรับประทานดูไม่มีพิษไม่มีภัยใดทั้งสิ้นดื่มเช้าเย็นอย่างน้อยหลังอาหารเช้า ถ้าใครไม่ได้ทานมื้อเย็นก็หลังอาหารกลางวันหรือใครจะทาน เช้ากลางวันเย็นก็ได้นะครับเมื่อเราต้มแล้วเป็นยังไงครับเมื่อต้มไปต้มไปท่านบอกให้เติมน้ำพอต้มไปแล้วเนี่ยเติมน้ำไปเรื่อยจนน้ำจืด จนน้ำจืดจนน้ำใส พอน้ำจืดน้ำใสก็เปลี่ยนแล้วทำใหม่ตามวิธีข้างต้นนะครับนั้นท่านใดเชื่อถือ ให้นำไปทำรับประทานเพื่อสร้างภูมิต้านทานให้แก่ตนเองโดยเฉพาะ ไวรัสโควิด -19 ได้แพร่ผ่านทุกๆท่านทุกคนเทอญ พระอรหังเมตตาบุญรักษา พระอรหังเมตตาบุญรักษา พระอรหังเมตตาบุญรักษาอายุวันโนสุขังพรังอันตรายยะวินาศสันติจงบังเกิดแด่ทุกๆท่านทุกคนเทอญ